ไพ่อยากบอกอะไร Five of Swords Ace of Cups Ace of Swords Queen of Cups โอเค ในอดีตนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เคยเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อน จากการที่ใครสักคนเดินออกจากชีวิตคุณไปนะคะ มันเป็นความรักที่คุณมอบให้ใครคนหนึ่งคนนั้นแหละ ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอะนะคะ คุณมีแต่ความหวังดี คุณมีแต่ความห่วงใย คือมันเป็นความรักความปรารถนาดีที่คุณมอบให้คนคนนั้นด้วยความจริงใจจริงๆอะนะคะ เพียงแต่ว่าด้วยความรักที่คุณมอบให้อะมันก็เหมือนมีดดาบที่คุณกำไว้อย่างเงี้ยค่ะ มีความเจ็บปวด กลับมาทำร้ายคุณในที่สุดนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีความจริงบางอย่างถูกปกปิดซ่อนเร้นอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ก็ออกมาบอกอีกนั่นแหละว่าปัจจุบันอะคุณเป็นคนที่มีความรัก ความเชื่อมั่นในตัวเอง คือมีความรักให้กับตัวเองมากเท่าที่คนคนหนึ่งจะมีให้ได้อะนะคะ อ่ะ อีกสักใบละกัน ที่ผ่านมานะคะ คุณใช้เวลาเยียวยาตัวเองนานมากนะคะ มันเป็นการเยียวยาตัวเองที่ทุกข์ทรมาน เพราะคุณไม่สามารถที่จะบอกใครได้ในบางเรื่องนะคะ กับความเสียใจ คุณได้แต่เก็บไว้กับตัวเอง กว่าที่คุณจะผ่านเรื่องราวมาได้เนี่ย ไม่ง่ายนะคะ ขออีกใบหนึ่งเป็นไพ่สรุปละกัน Three of Wands ตอนนี้คุณยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครคนอื่น ใช่ไหมคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ย คุณกำลังหวาดกลัวกับเรื่องราวที่มันเคยผ่านมาในอดีต เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอะเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่มันแย่ๆมา ผ่านความเจ็บช้ำมา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครเนี่ย คุณจะยังก่อนนะคะ ไม่ใช่เวลานี้แน่นอน เพราะใจคุณมันยังไม่พร้อม